รองผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะรองประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนะครับ ก็จะ
อินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ปี ได้นำสิ่งของ พระราชทาน มามอบให้กับกำลังใจและเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัย ความเดือดร้อน ในท้ายที่สุดนี้ในนาม
กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทาน
ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ขออนุญาตนะคะ นะคะหนึ่งสองสาม
ชุดต่อไปกำนันผู้ใหญ่บ้านครับกำนันผู้ใหญ่บ้านเชิญนะครับ นะครับ
สอง หนึ่งสองสามค่ะ อ่ะ มา เอา อะไรนะ